เงี้ยมึงไปตัดผมที่ไหนตอนตอนอยู่ที่อยู่ในเมืองไทยอะ
ตอนที่ผมเล่นอะไปตัดที่สุขุมวิทอะมีร้านที่แบบ
ร้านเฉพาะ
ของคนแอฟริกาที่แบบตัด
อ๋อเพราะว่าผมผมมันไม่เหมือนกับคนทั่วไปไง
อ๋อ
เอามันใช้แบต
อ้าวทำไมวะ
ไม่ใช่คือผมมึงแบบมันเป็น
ไอ้เหี้ยไม่พูดได้ตกใจเลยสัตว์
เย็ดแม่มึง กูพูดดีๆนะไอ้เหี้ย
พูดดีๆตอนไหนวะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูจะให้ดูอ่ะมึงมือผมมึงเหมือนผมกูแบบไม่เหมือนไงไอ้เหี้ยกูถึงถามว่ามึงตัดผมที่ไหน
อ้าวต้องเป็นมันได้ไงวะ
ของผมมึงแบบ
ผิวก็ไม่เหมือนกันไอ้เหี้ยผมจะเป็นมันกันได้ไงวะ
เออโดนมึงโดน
กู อ่ะมึงอ่ะดู
มึงโดนด่าด้วย
เนี่ยผมมันไม่เหมือนกันแล้วเวลามึง
กูไม่เหมือนกันก็
ไล่
เออ
รู้
ไอ้เหี้ยกูก็ถึงถามว่ามึงตัดผมที่
มึงบอกว่าไม่ปกติไม่ปกติพ่อมึงไอ้เหี้ย
ไม่เหมือนคนปกติไม่เหมือนพวกกูไอ้สัตว์
อ้าวกูไม่ปกติใช่ปะ
เดี๋ยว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 กันไอซอมึงด่ามันภาษาไทยดานโยด่าภาษา
อ่ะ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเออ
อ่า
ไอ้เหี้ยก็กูแต่บอกว่าผมอ่ะ
บาเบียล่ะบา
อ่า
มันไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง
ตาล่ะ โมดีล่ะ โมดีล่ะ
กูไม่ได้บอกมึงไม่ปกติแค่ผมไม่เหมือนกันไปตัดที่ไหน
เอาแบบยาวๆด่ายาวๆไอซอ
บาตาโมด
ไอ้เหี้ยี แม่เย็ด
enfoiré fils de
กูส้นตีน พี่กระจกให้มันด่าผมผมก็ไม่รู้เรื่อง
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนขำเลยไม่เหมือนคนทั่วไป
กูถึงถามว่า
เออต้องด่าภาษา
นี่ไงกู
มึงไปตัด
ฝรั่งเศส
ตกใจเลยเฮีย
เออใช่ป่ะ
ก็กูถึงถามว่ามึงไปตัดผมที่ไหน
อืม
เออกูกูบอกมึงไง
ฝรั่งเศสฝรั่งเศสฝรั่งเศส
เออฝรั่งเศส
เออ
ไม่
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
มึงอ่ะมึงอ่ะถามผิดเพราะ
ฝรั่งเศส
เออ
คำพูดไทยคำไทยเนี่ยมันมันบิดเบี้ยวมึง
อ่า อืม
เออ
ต้องถามว่าเพราะผมมึงอ่ะไม่เหมือนผมคนอื่น
เออไอ้เหี้ยมึง
ว่า นี่บอกมึงบอกว่า
แม่แปลดีว่า
ไอ้เหี้ย
มึงอ่ะไม่เหมือนคนปกติไอ้เหี้ยแล้วมึงเป็นคนอะไรวะ
เออนี่ไง กูกูตกใจว่า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูเป็นคนไรวะ
ก็มึงไม่ปกติไอ้สัตว์ได้กูพูดไปล่ะ
เนี่ยมันปกติที่ไหนมึงดูดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงปกติไม่ได้มึงมีสามขาไอ้ห่า
อืม
เอ้ยแม่งถามไม่
เออ
เอ้ยมันมีสามขาเหรอ
ดีเหี้ยชวนตี ใช่พี่โอ้โหเดินกันยังยัง
ไอ้เหี้ย ไมเคิลเบอร์ก็มาขำใหญ่เลย
เออ
ไอ้เหี้ยนี่ก็พูดภาษาไทยชัดทุกอย่าง แม่งไปไลฟ์กับไอ้บอลอะ
เออ
พูดชัดกับไอ้บอลอีก
ไม่พูดพูดแบบชัดมากเลยวันนั้นนะ
ไอ้นี่อีกตัวนะ
เออใช่
ผมไม่รู้ว่าเขาจะพูดแบบไหน
ไอ้มุมุซาซิล่าพี่
เออ
เออ
มุซาซิล่านี่ก็พูด
มันมีเมียเป็นคนไทยด้วย
ใช่ใช่
ชัดชิบ
อ
นะน่ะ
หายนะ
แต่
ใครวะ
ืม
อาซิล่าไง
แอฟริกาไอ้
อ๋อโทษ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 
ก็อะไร
แต่มัน
มึงสร้าง
เยอะวะ
พูดมันพูดไทยดีกว่ามึงนะ
เรื่องแหละ โอ้ กูเขามาก่อนกูไง
มันมาไม่กี่ปี
อืม
เขาอยู่ที่อาร์มี่ตอนนั้นน่ะเล่นในอาร์มี่
เอง แต่ว่ามึงมามึงก็มีแฟนคนไทยหลายคนทำไมมึงไม่ค่อยพูดมันชัดๆอ่ะ
ไม่ใช่เป็นเพื่อนกันเพื่อนคุย
มึง
อ๋ออ๋อโหล
มึงเป็นไอ้เหี้ยอะไรวะมึงอะ
ทุกวันนี้เขายังอยู่ห้องคนเดียวเลยอะโหล
อ๋อโหล
อะโหล
ผมจำได้เลยพี่ผมนอนใต้แคมป์อะนอนกับมันมันมีเตียงสองชั้นอะ
เย็นแม่เรื่องนี้อีกแล้วไอ้สัส
แม่งก็นอนอยู่หลายคนอะข้างบนยาย่าดักโน่คุยโทรศัพท์กับผมนอนไอ้เหี้ยฟังแม่งคุยฮัลโหล สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับกินข้าวยังผมจำได้กินข้าวยัง
แล้ว
เอ
ตอนเที่ยงคืนมึง
และ
อ
บ้าหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยนี่นะเขาก็เป็นคนผิวดำไปนอนมึงก็เสือกไปนอนเขาคน
ผมไม่นอนกับเขาข้างบน
นี่ไงเป็นเด็กเหี้ยชิบหายเลยเหี้ยเป็นแก๊งเป็นแก๊ง
นี่เพื่อนนี่แก๊งผมแก๊งผมแก๊งผม
Final Goal ผลบอลสดครบทุกแมตช์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ระบบ iOS และ Android